กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในคริสตจักรแม่สายทุกท่านนะครับ เช้าวันใหม่นี้เรามาเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับเช้านี้พระคำอยู่ของพระเจ้าอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 31 ถึง 32 นะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 31 ถึง 32 นะครับหัวข้อในวันนี้คือปล่อยวางความเจ็บปวดและความโกรธ นะปล่อยวางความเจ็บปวดและความโกรธ พี่น้องครับผมเชื่อว่า เราทุกคนนั้นมีความรู้สึก เหมือนสองอย่างนี้นะครับ เรามีความรู้สึกเจ็บปวดเรามีความรู้สึกโกรธ นะในตอนนี้เลยนะครับหรือว่า ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้สึกนะแต่เมื่อเราคิดถึงเรื่องบางเรื่องคิดถึงคนบางคน นั้นเราอาจจะมีความรู้สึกเจ็บปวดเราอาจจะมีความรู้สึกโกรธขึ้นมานะครับ แต่ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงความเจ็บปวดความขมขื่นเนี่ยหรือว่าความโกรธเนี่ยว่าอย่างไรและให้เรามีท่าทีอย่างไรใน2เรื่องนี้นะครับ พี่น้องครับศัตรูของเราเนี่ยในจิตใจก็คือความโกรธนะเมื่อเราโกรธเนี่ยแสดงว่าเรานั้นกำลัง ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ หรือเมื่อเราโกรธเพราะว่าเรากำลัง สูญเสียบางอย่างไป เรากำลัง ถูกใครกระทำต่อเรานะครับหรือเรากำลังมีคนบางคนที่เป็นหนี้ของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของ ทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของ น้ำใจไม่ว่าจะเป็นหนี้ของการช่วยเหลืออะไรก็ตามนะ เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะแสดงความโกรธออกมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดนะครับแสดงออกมาโดยคำพูดของเรา นะแสดงออกมาโดยท่าทางของเราแสดงออกมาโดย การกระทำของเรานะครับ พี่น้องครับเมื่อเราคิดถึงความโกรธเนี่ย แน่นอนนะครับ ความโกรธเนี่ยมันอาจจะรู้สึก ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับแต่ความโกรธตรงนี้ในพระคัมภีร์นะครับมุมมองของพระคัมภีร์ได้พูดถึงความโกรธเนี่ยมันเป็นความโกรธที่อันตรายมากนะความโกรธในที่เรารู้สึกโกรธเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะนำเราไปสู่การทำบาปที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 31 ได้พูดถึงแบบนี้บอกว่าจงเอาความขมขื่นความฉุนเฉียวความโกรธการทุ่มเถียงการพูดจาดูหมิ่น รวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากพวกท่าน นะครับ พระคัมภีร์ได้พูดถึงยกตัวอย่างมานะครับใน 3-4 เรื่องนี้นะครับและก็รวมถึงการร้ายทุกอย่าง สิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ห่างจากเรา นะแต่พระคัมภีร์ได้พูดถึงยกตัวอย่างความขมขื่นความฉุนเฉียวแล้วก็ความโกรธการทุ่มเถียงกันการพูดจาดูหมิ่นถ้าพี่น้องดูใน5คำเนี่ย5ประโยคนี้นะครับเราก็จะเห็นถึง มันเป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องความสัมพันธ์นะเป็นเรื่องของท่าทีเป็นเรื่องของ บุคลิกของเรา นะไม่ว่าจะเป็นจิตใจหน้า สีหน้าท่าทางของเราและรวมถึงคำพูดของเรา นะ พระคัมภีร์ เตือนเราเสมอบอกว่า เวลาเราจะพูดเวลาเราจะกระทำอะไรขอให้ทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้สึกโกรธเราจะทำอย่างไรนะเราจะสามารถปล่อยวางความโกรธได้อย่างไร นะครับ จริงๆแล้วคำตอบที่ผมจะบอกก็คือมันง่ายมาก นะครับมันง่ายมาก ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธควบคุมชีวิตของเราเนี่ยพี่น้องคิดว่ามันจะควบคุมชีวิตของเราไปนานแค่ไหน คำถามที่อยากถามพี่น้องนะว่า เรามีความโกรธอะไรบางอย่างที่เรายังเก็บไว้นานเป็นปี เป็นเดือน หรือว่าเป็นหลายสิบปี อะไรนะและทำไม เราไม่สามารถที่จะปล่อยวางความโกรธนั้นได้ นะพี่น้องลองใคร่ครวญดูนะครับ เมื่อกี้บอกว่า เราจะปล่อยวางความโกรธได้อย่างไร ง่ายๆครับให้เราคิดถึงนะครับในคำพูดประโยคนี้บอกว่า แท้จริงแล้วนะครับเมื่อเรามีความโกรธ เราโกรธเนี่ยและเราต้องการที่อยากจะให้คนที่ทำผิดต่อเรา นะครับเขาต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ เรารอเขาให้เขา ชดใช้ในสิ่งนั้น และการรอนี่แหละทำให้เรา เจ็บปวด นะครับ เรารอให้เขาที่จะชดใช้ความผิดที่เขาทำ และเราบอกว่าเราจะสามารถอภัยให้เขาได้ การรอแบบนี้เราจะเจ็บปวด เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำได้เมื่อไหร่เขาจะชดใช้สิ่งนั้นได้เมื่อไหร่ แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้องปล่อยวาง นะครับ เราต้องปล่อยวาง นั่นจะทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บปวด เหมือนกับเรา เหมือนกับมีคนติดหนี้เรานะครับและเขาไม่ยอมคืนนะครับ เราก็รอเราก็ มีความกังวลกระวายความรู้สึกเจ็บปวดในจิตใจนะครับเรารอเขาสุดท้าย เราเองจะเป็นคนที่ มีชีวิตที่ ไม่มีสันติสุขแล้วก็เจ็บปวดนะความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเรายกหนี้สินให้กับเขา นะและบอกว่าคุณไม่เป็นหนี้เรา ยกให้ ทันใดนั้นเนี่ยเราจะหลุดออกจาก ความโกรธและความเจ็บปวด นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่น้องแต่ละคนมีอะไรในชีวิตของเราที่เกิดขึ้นทำให้เราโกรธนะครับ แต่หลักการเดียวคือให้อภัยนะครับให้อภัยการปล่อยวางความรู้สึกเจ็บปวดความโกรธเนี่ย ก็คือการให้อภัย และพระเยซูก็ได้พูดถึง ความรักของพระเจ้านะครับแล้วก็ได้สอนสาวกบอกว่า ถ้าเรารักกันและกัน พี่น้องผู้เชื่อด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องให้อภัยกันและกันนะครับอยู่ใน เอเฟซัสบทที่4ข้อที่32นะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่า แต่จงมีใจกรุณาใจสงสารและใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ นะครับประโยคสุดท้ายในข้อที่32นี้สำคัญมาก นะครับ เมื่อเรา ไม่มี ใจให้อภัย เพราะว่าเขาทำสิ่งนั้นกับเราเขากระทำสิ่งนั้นต่อเราและเรารู้สึกโกรธ เจ็บปวด พี่น้องครับให้พี่น้องมอง ให้พี่น้องจินตนาการว่าพระเจ้าเนี่ย ถูกมนุษย์ กระทำต่อพระองค์อย่างไรบ้าง นะ ตลอดชีวิตของเขาเนี่ยเขาก็ทำต่อพระเจ้า ที่สร้างเขาอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้อง มีคนที่กระทำ เหมือนอย่างที่มนุษย์กระทำต่อพระเจ้าเนี่ย ทำผิดแล้วทำผิดอีกนะ ด่าว่าพระเจ้าไม่เอาพระเจ้ากราบไหว้รูปเคารพไปเล่นชู้กับพระต่างชาติ นี่ เราจะสามารถให้อภัยได้ไหม แต่พระคัมภีร์ว่าพระเจ้าเนี่ยยังให้อภัยเราเพราะฉะนั้น ให้เราให้อภัยพี่น้องนะให้อภัยแก่กันและกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์นะ พระเยซูเป็น คำตอบหรือว่าเป็น กุญแจที่ทำให้เราได้มองเห็นคำว่าให้อภัยนะพระองค์พระเจ้าได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อเราทั้งหลายนะครับพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระเจ้าเนี่ยเพื่อจะช่วยเรานะครับ พระองค์ให้อภัยเราและการให้อภัยของพระองค์นั้นพระองค์ไม่ได้คิดถึง พระองค์ไม่ได้ยึดติดนะพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงให้อภัยเราก็คือให้อภัย 100% ไม่มีการมาคิด ย้อนหลังมาคิดเก็บคิดนะครับพระเจ้าให้อภัยเราหมดก็คือหมดนะเพราะฉะนั้นเราจงมีใจแบบนี้ ใจเมตตาใจสงสารและใจให้อภัยแก่กันและกัน นะครับ เหมือนอย่างที่พระเจ้าให้อภัยเราเพราะฉะนั้นคำตอบของการที่เราจะสามารถปล่อยวางความเจ็บปวดและความโกรธได้ก็คือ ให้อภัย นะคำตอบคือให้อภัย3คำ นะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีอะไรที่เยอะแยะนะครับแต่คำตอบคือ ให้อภัยแค่นั้นเองให้อภัยแค่นั้นเองนะครับ เมื่อให้อภัยแล้วเราไม่ต้องถามเหตุผลว่า ทำไมเราต้องให้อภัยด้วย ทำไมเราต้องให้อภัยด้วยทำไมนะครับ นะไม่ต้องถามนะครับ นะถ้าเราถามเนี่ย เราน่าจะคนที่น่าจะถามแบบนี้น่าจะเป็นพระเจ้ามากกว่าเพราะว่าพระองค์ทรงให้อภัยมนุษย์นะทั้งที่มนุษย์ทำบาปเยอะมากนะครับแต่พระองค์ทรงให้อภัยและรักเรานะครับและพระองค์สำแดงความรักนั้นผ่านทางพระบุตรของพระองค์ก็คือพระเยซูคริสต์ที่มา สิ้นพระชนม์เพื่อเรา นะครับนี่เป็นความรักนะครับนี่เป็นการให้อภัยที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นเช้านี้อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ เราต้องปล่อยวางความเจ็บปวดและความโกรธโดยการให้อภัย ทุกคนที่ ทำผิดต่อเรา นะครับ ให้อภัยทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าหนุนใจพี่น้องและก็ เสริมกำลังพี่น้องที่สามารถที่จะทำ ข้อนี้ได้นะครับทำหัวข้อในเช้าวันนี้ได้นะครับค่อยๆทำนะครับในทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการอธิษฐานในการ คุยกับพระเจ้านะครับในการที่จะ ให้จิตใจของเรานั้นอ่อนลงแล้วก็ให้เราได้เข้าใจความรู้สึกแบบเดียวกับพระเจ้านะและให้เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้อภัยเราแบบนั้น เราจะสามารถปล่อยวางแล้วก็ ละทิ้งความโกรธได้นะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุก คนในการทำงานนะครับแล้วก็ให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ